สวัสดีค่ะ มาสนุกกับการทำขนมง่ายๆกับแจ็คนะคะ กับช่อง Easy Food by chaya ค่ะ คลิปนี้จะมาชวนทำชิฟฟ่อนช็อกโกแลตหน้าเนยน้ำตาลค่ะ เมนูนี้ทำง่ายอร่อย แม้ว่าจะเป็นมือใหม่ก็ทำได้แน่นอนนะคะ อัตราส่วนและปริมาณส่วนผสมกดดูได้ตามที่ลูกศรชี้เลยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมวิธีทำอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรเค้กชิฟฟ่อนนะคะ ดังนั้นขั้นตอนแรกเราจะทำการแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันก่อนค่ะ จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองนะคะจำนวนสี่ฟองค่ะ แยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกัน อย่าลืมเลือกใช้เป็นไข่สดใหม่นะคะ เค้กจะได้ไม่คาวค่ะ และไข่ขาวก็จะได้ตีขึ้นง่ายด้วยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการผสมส่วนผสมของไข่แดงก่อนค่ะ ใส่น้ำตาลทรายตามด้วยเกลือ นมสด และน้ำมันพืชค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมของส่วนผสมของไข่แดงให้เข้ากัน จากนั้นขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ของแห้งค่ะ ผสมส่วนของของแห้งนะคะ ก็จะมีผงโกโก้ แป้งเค้ก และผงฟูค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วนำไปร่อนใส่ในส่วนผสมของไข่แดงค่ะ จากนั้นค่ะก็ให้ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากัน คนส่วนผสมของแป้งและไข่แดงให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งค่ะ เสร็จแล้วก็พักส่วนผสมนี้ไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการตีไข่ขาวค่ะ ไข่ขาวสี่ฟองที่เราแยกไว้ในขั้นตอนแรกนะคะ ตีให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยค่ะ จากนั้นใส่น้ำมะนาวลงไป ถ้าไม่มีน้ำมะนาวสามารถใช้ครีมออฟทาท่าหรือว่าน้ำส้มสายชูได้ค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทราย หกสิบห้ากรัม ให้เราแบ่งทยอยใส่ทั้งหมด สาม ครั้งค่ะ ในขั้นตอนนี้ให้เราใช้สปีดปานกลางนะคะ หลังจากใส่น้ำตาลทรายไปจนหมดแล้วนะคะ เราก็จะตีไข่ขาวไปจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวล เป็นริบบอนแล้วก็ตั้งยอดอ่อนค่ะ ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำ สามสิบ วิเพื่อตัดอากาศค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็จะนำไข่ขาวที่ตีได้ไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่เราทำไว้ค่ะ โดยเราจะแบ่งใส่ไข่ขาวทั้งหมด สาม ครั้งค่ะ แล้วก็คนตะร่อมส่วนผสมของไข่ขาวและส่วนผสมของไข่แดงให้เข้ากันค่ะ ในขั้นตอนการตะล่อมคนก็ให้เราทำด้วยความเบามือนะคะ หากว่าไม่ถนัดใช้ตะกร้อมือเราก็สามารถใช้ไม้พายช่วยได้ค่ะ หลังจากคนส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปเตรียมพิมพ์ค่ะ ใช้เป็นพิมพ์เค้กสี่เหลี่ยมขนาด แปดคูณแปด นิ้วค่ะ ทาเนยด้านล่างแล้วก็ด้านข้างค่ะ จากนั้นก็วางกระดาษไขรองอบลงไปค่ะ นำส่วนผสมที่ได้เทลงไปในพิมพ์เค้กได้เลยค่ะ เทส่วนผสมที่ได้ทั้งหมดลงไปในพิมพ์เค้กนะคะ จากนั้นก็ใช้ไม้พายคนเบาๆแล้วเคาะ สองสาม ครั้งก่อนนำเข้าอบเพื่อไล่อากาศค่ะ เสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะ อบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ ใช้เป็นไฟบนล่างค่ะ โดยวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ หลังจากเค้กสุกแล้วนะคะ เราก็จะนำออกมาจากเตาอบค่ะ แล้วก็เคาะเบาๆ สองสาม ครั้งเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวค่ะ จากนั้นก็พักไว้ให้เย็นค่ะ ต่อไปเราจะมาทำหน้าเนยน้ำตาลนะคะ ใช้เป็นเนยสดรสจืดค่ะ หรือว่าใครจะใช้เป็นเนยเค็มก็ได้นะคะ เนยที่เรานำมาตีนะคะ ให้นำออกมาไว้นอกตู้เย็น เพื่อให้เนยอ่อนตัวลงสักเล็กน้อยนะคะ เราจะได้ตีง่ายค่ะ แต่ว่าเนยจะต้องมีความเย็นอยู่นะคะ แล้วก็ไม่นิ่มเกินไป เนื่องจากเป็นเนยสดนะคะ ถ้านิ่มเกินไปเขาอาจจะเหลวแล้วก็ตีขึ้นยากค่ะ ตีเนยให้ขึ้นฟูและมีสีอ่อนลงค่ะ แต่ไม่ต้องขึ้นฟูเหมือนเราทำบัตเตอร์ครีมนะคะ ขึ้นฟูดีแล้วก็ให้เราหยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามค่ะ จากนั้นใส่นมข้นหวานค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ แล้วก็ตีส่วนผสมแค่พอเข้ากันค่ะ ไม่ต้องตีนานนะคะ พอตีเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ให้เราหยุดเครื่องค่ะ แล้วก็ปาดชามค่ะ ต่อไปให้เราใส่น้ำตาลทรายค่ะ ตามด้วยกลิ่นวานิลา เสร็จแล้วก็ตีต่อให้เข้ากันค่ะ ตีแค่พอเข้ากันนะคะ ไม่ต้องตีนานค่ะ เนื่องจากเป็นเนยสดนะคะ ถ้าตีนานเขาจะเหลวค่ะ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำไปปาดเค้กได้เลยค่ะ เค้กที่พักไว้จนเย็นแล้วนะคะ ให้เรานำออกจากพิมพ์ค่ะ ใช้มีดแซะข้างๆนะคะ ทั้งสี่ด้านค่ะ แล้วก็คว่ำพิมพ์ลงได้เลยค่ะ จากนั้นก็ยกพิมพ์ออก เราก็ดึงกระดาษที่รองอบออกค่ะ เนยน้ำตาลที่เราตีได้นะคะ ให้เรานำมาปาดบนหน้าเค้กได้เลยค่ะ ใช้สปาตูล่าปาดครีมให้ทั่วบนหน้าเค้กนะคะ ปาดง่ายๆค่ะ ไม่ยากนะคะ หลังจากปาดครีมจนทั่วแล้วนะคะ เราก็จะตัดขอบทั้งสี่ด้านออกค่ะ จากนั้นโรยด้วยผงโกโก้ค่ะ จากนั้นก็ตัดออกเป็นชิ้นตามขนาดตามชอบนะคะ วันนี้แจ็คตัดออกมาได้เก้าชิ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับชิฟฟ่อนช็อกโกแลตหน้าเนยน้ำตาลค่ะ ทำง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปตัดชิมกันค่ะ เนื้อเค้กมีความนุ่มนะคะสำหรับครีมก็จะออกเค็มๆหวานๆนะคะ แล้วก็ได้ความกรุบกรอบของน้ำตาลค่ะ เมนูนี้อร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันค่ะ หากว่าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ